วิลเลจโนสวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับ LYKN ครับ
เลโก้นะครับ
ครับผมตุ้ย LYKN ครับ
โอเควันนี้มาร่วมงาน ดรแอลลี่อ่าเตรียมอะไรยังไงมาบ้าง
อ่า
แน่นอนว่า
ยังไง
ก็ทุกคนอาจจะเลื่องลือเลยว่าถ้าเกิดเราสองคนมาออกงานเนี่ยเราจะเป็นตัวที่แบบว่ามีสาระที่สุดในวง
โอ้สุด
เออ
รวมถึงแบบว่าพูดรายละเอียดเนี่ยครบถ้วน
อ่
ๆนั่น
เจาะลึกทุกประเด็นแล้ว
า
ครับผม
ก็เกาะทุกเกร็ดข้อมูล
อ่า
อ่าซึ่งพวกเราสองคนเนี่ย
ไม่มี
ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมวันนี้หยอกเล่นวันนี้พวกเราก็เรียกว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่ทางดรเอลลี่เนี่ยก็เชิญชวนพวกเรามานะครับเรียกได้ว่าวันนี้เป็นงานแบบเหมือนงานปิดเนาะจะมีแต่แบบเรากับแฟน
ก็เปิดอยู่นะหน้าตรงหน้าต่าง
เออ เราดูเข้ากันดีนะ
ๆอยาก
ได้ครับ
ครับผมอ่ะพี่ตุ้ยรู้สึกไง
เหมือนที่น้องบอกไปทุกประการเลยครับเมื่อกี้
เออ
แล้วเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
เออเตรียม
เหมือน
วันเนี้ย
ตัวอะไร
เตรียมตัวเหมือนน้องเลย
เฮ้ย นี
ครับผ่ม
ตอบตอบกลางมากเลย
<laughs> ไม่ก็คือจริงๆวันนี้เรามีโชว์มาด้วย
อ่ะ
ซึ่งเป็นโชว์ที่แบบไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
นะ
อย่างมากก็ในห้องน้ำที่บ้าน
นะ
นี่ก็อยากให้ทุกคนแบบที่มาในนี้ enjoy กันนะครับ แล้วก็ขอบคุณดรแอลลี่มากที่
ครับผม ใช่
ให้เราได้มาเจอแฟนๆทุกคน
อ่าเอาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดรแอลลี่นิดนึงว่าวันนี้เป็น exclusive เลยด้วย
ครับผม คือบอกเลยว่าดรแอลลี่นี่คือ Exclusive มากกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ถูกต้องใครจะไปคิดครับทุกคนว่าเดี๋ยวนี้กันแดดไม่จำเป็นต้องทาแล้วแต่สามารถกินได้
เอาละ เดี๋ยวนั่งรอแล้วกันนะ
มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายเข้าใจไหมบางคนแบบว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่แบบสาย
ครับผม
skincare ที่เขาชอบทาชอบอะไรเงี้ยบางทีคนอาจจะแบบไม่อินแต่ถ้าเกิดเราเป็นแบบระบบแบบทานเงี้ยเราจะเป็นต้องทานอยู่แล้วในชีวิตประจำวันมัน
อ่า
ถูกต้อง
ก็จะอะไรที่สะดวกมากขึ้นเห็นไหมล่ะพอเป็นลูกค้าปุ๊บเป็นไง
ใช่ โอ้โหคล่องเลย
ครบถ้วนจ้างอีกได้นะคะ
อ่า
อ่าเพื่อเพิ่มความสะดวกให้สำหรับหลายๆคน่เนาะ
ใช
ครับผม
อ่ะฝากดรแอลลี่หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากดรแอลลี่ไปด้วยนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าอยู่กับ LYKN มาแล้วก็ใจดีกับพวกเรามาตลอดเลย อะไรอ่ะ
ดีใจไง
<laughs> อ๋อ
emotion ร่วมไง
ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะจบการฝากคมๆกับน้องเลโก้นะครับ
ไป
มองกล้องอย่างเดียว
ดรเอลลี่ดีจริงไม่ต้องคุยไม่เชื่อถามตุ้ย LYKN ได้เลยครับผม
อ่ะตุ้ยต้องปิดแล้วอ่ะถามก็ถามเขาถามมาแล้วอ่ะตุ้ยต้องปิด
อ้าว ครับผม กันแดดที่ดี ไม่ตีก็ดัง
<laughs>
<laughs> เกี่ยวปะ
ดังจริงด้วยนะดังจริงด้วย
ดังจริง แต่ถ้ากันแดดต้องดัง
ที่ปังอ่ะ
ถ้ากันแดดที่ปัง ดรแอลลี่มีครับผม
อ่า
อ่า
คำคล้องจองก็ต้องมา
แน่นอน เครดิตก็คือใส่ไปด้วย
เออ
นะครับ
อ่ะ พูดถึงงานของเราเออ
อ่าโอ้โหโอ้โห
เออ
เปลี่ยนระบบมาก reset ใหม่ไหมล่ะ
เออเออเอาก่อนเลยล่าสุดเนี่ยพี่ถาเขาก็ถึงกับชื่นชมพูดออกเลยว่าแบบ
โอ้โห
LYKN เนี่ยเป็นวงที่ ออก ออกส่งออกได้แบบยิ่งใหญ่
ส่งออกได้แบบสุด
ส่งออกยิ่งใหญ่
ใช่เพราะนี่อะไร
ยอดเลย
Thunder Express ไง
Thunder Thunder Express นะครับ
Thunder Express ครับผม
เออ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีไม่มีพี่สันติไม่มา
อ่ะยังไงบ้างพอเราเราได้ยินพี่ถาพูดถึงเราขนาดนี้แหละ
ยอมรับเลยครับว่ามุมปากเนี่ยยกมากโหนกแก้มนี่คือขึ้นไม่ไหว
คือยิ้มแหละ
ยิ้มเลยหรือว่าเราง่ายเลยคือยิ้มนะครับผมคือก็ เขิน
เขินเขิน
ค่อนข้างเขินอยู่ครับเรียกว่าพอเออเราก็ถือว่าเป็น T-Pop ในค่ายเนาะ
ครับ
T-Pop วงแรกๆแล้วกัน
อืมอืม
ของค่ายเงี้ยเขาก็ดีใจที่เราได้มีผลงานที่ทำให้เขาแบบเป็น stat ให้เขาได้พูดถึงเป็น Data นี่แบบว่าให้คนได้เอาไปชื่นชมอย่างเงี้ยครับผมใช่
ครับผม
ก็เรียกว่าไม่เกินจริงไม่เกินไม่ไม่เกินที่ที่จะพูดถึงเพราะว่ามันเป็นความจริงขอ้งเราเออเป็นยังไงบ้างพอรู้เรารู้สึกว่าคือแบบเราอะเริ่มเป็นเป็นเหมือนแบบตัวแทน
โอ
T-Pop แล้ว
โอ
ที่แบบว่าต้องส่งออกไปได้อะไรเงี้ย
้ครับผม ก็จริงๆเราก็ดีใจครับคือจริงๆที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกวงแหละก็จะแบบตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดซึ่งวงเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่าตั้งใจทำผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบร้องเพลงเต้นหรือว่าซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันแบบว่าออกมาดีที่สุดจนแบบก็มีแฟนๆเยอะขึ้นเนาะแล้วก็เหมือนทาง จี เอ็ม ที วี ทางวิถาก็แบบให้โอกาสว่าแบบเฮ้ยเรามีโอกาสที่จะได้ไปทัวร์ในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้
อ่า
ถูกต้อง
ไป ครับผมก็ดีใจมาก
แต่พอแฟนๆเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีทัวร์ต่างประเทศกันเยอะแล้ว
ๆอ่า
ที่ไทยแลนด์ล่ะ
ที่ไทยแลนด์เราก็ไม่เคยทิ้งนะ
อย่างที่ไทยเนี่ยทิ้งไม่ได้แน่นอนเพราะว่าอย่างเรื่องภาษาเนี่ยพูดเลยว่าต้องอัปเดตเรื่อยๆเป็นประเทศที่ต้องอัปเดตตลอด
อืม
อ่า
จริงๆไม่งั้นเลยก็ตกเทรนด์แน่ๆ
ครับผม
แล้วมันจะผิดหวังกันทั่วหน้านะครับผม
คุณคุณเคยตกเทรนด้วยเหรอ
<laughs> ก็เลยพยายามไม่ตกแล้วตอนนี้เกาะเกาะเทรน
อ๋อ
นี่เราอยู่หัวขบวนตลอดนะเลโก้
ไว้อยู่ อะไรนะฮะ
เรื่องนี้เราอยู่หัวขบวนนะไม่ตกเทรนนะ
ก็นั่นแหละครับผมผมจะตกไปอยู่ท้ายขบวนก็ไม่ได้ไง
อ่าคือคุณไม่ใช่คนขับนะคุณครูแบบไอ้ปล่องไฟอ่ะคืออยู่ห
อ่า
<laughs>
น้าไปอีก
นั่งอยู่บนนั้นนั่งอยู่
ใช่ใช่
อยู่ข้างบนด้วย
บนนั้น
คืออยู่หน้า
ซ้ำ
นั่งอยู่บนนั้น
ไปอีกใช่คุณเป็น
ก็
เลย
แบบผู้นำเทรนด์
จริงๆสำหรับงานที่ประเทศไทยนะครับพวกเราก็รู้สึกว่าเออเป็นเหมือนความเป็นจริงเป็นเป็นบ้านหลักของพวกเราแหละครับผมเราก็เราจะไม่เคยลืมแบบแฟนคลับที่ไทยเลยเพราะว่าแบบเขาก็คือแหล่ง support แบบที่เราสามารถเจอได้ทุกวันนี้ครับผมที่เราสามารถเข้าใจได้โดยง่ายอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราพยายาม
ครับผม
appreciate เขาตรงนี้เสมอ
เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเขา
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันเรื่อยๆแน่ๆ
มีคอนเราด้วยอ่
ใช
ครับผมแต่ว่า
า
่
ตอนนี้ด้วยหลายๆ process เนาะเรื่อยๆแบบหลายๆงานที่มันแบบจัดคิวมาวางคิวมาก็อาจจะยังแบบมีโอกาสได้พบเห็นกันบ้างแบบประปรายแต่ว่า
อ่า
เชื่อว่าในอนาคตก็น่าจะได้เจอกันมากขึ้นพวกเราเองก็หวังว่าอย่างนั้น
ใช่
เออ
ครับ
แล้วเราก็มีนัดใหญ่กันอยู่แล้วด้วยเออ
นี่ก็ เออ
ชอบคำว่านัดใหญ่
นัดใหญ่
รักใหญ่เออ
นัดใหญ่
นะครับผมในเดือนตุลาคมนัดใหญ่ไง Big Me-
นัดใหญ่
ใกล้แล้วด้วย
Big Big Meeting
บิ๊กบิ๊กธนัทเดช
เออ
Big ชนัด yeah man
จานเจษดา นัดใหญ่เลย
ครับผม
ที่มาที่ไปใช่ไหมอืมพอแบบว่าเนี่ยมันก็เหลืออีกแค่ไม่เท่าไหร่แล้วเตรียมอะไรยังไงบ้างใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม อ่า สำหรับ การทรายเออเป็นไรฮะ
เออ
น้องปวดเข้าห้องน้ำอะ
ตื่นเต้นไง
อ่า
<laughs> คือ
ยังไงสิ
งานก็ล่าสุดเพิ่งประกาศผู้โชคดีไปนะครับผมทั้งหมดสองร้อยรายชื่อเนาะสองร้อยรายชื่อที่มีโอกาสเอ่อได้เข้ามาร่วมทรายอัลบั้มกับพวกเรา
ใช่
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์
อืม
อีกหนึ่ง checkpoint ก่อนที่จะไปถึง
คอนเสิร์ตใหญ่
นัดใหญ่ของพวกเรา
นัดใหญ่
นัดใหญ่เราจะไม่พูดแล้วกันมันคืออะไรเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
<laughs> นัดใหญ่ ใช่แต่ว่าสิบแปดตุลาคมนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ใช่
เออใหญ่มาก
จริงๆเหลืออีกไม่ถึงสองเดือนไหมครับ
ไม่ถึงสองเดือนเขาก็เลยอยากรู้ไงว่า
อ่า
process มันไปถึงขั้นไหน
ไปไหนแล
โอ
แล้วพูดได้
้ว
้
มากน้อยแค่ไหนซึ่งไม่ได้ครับพูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้พูดไม่ได้เลย
อะไรเกสเกิร์ก็พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้เลย
เพลงเพลิงก็พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้เลยครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะพูดแล้ว โดนแน่นอน
<laughs> เพราะว่า
<laughs> พูดแล้วโดนชัวร์
ครับผมก็อันจริงๆมากมากที่สุดเท่าที่ทุกคนรู้เลยก็คือเพลงทุกเพลงในอัลบั้ม
เออ
Dusk and Dawn ก็จะได้เห็นบนคอนเสิร์ตเลยครับผม
ใช่แล้วก็มีพวกเราห้าคนนี่แหละ
มีพวกเราห้าคน
ไม่ขาดไปไหน
ขอบคุณนะ <laughs> ช่วยได้
ครับผม
เยอะ
spoil guest เลยเหรอ
แต่ว่ารู้สึกอยากให้ตื่นเต้นรอกับพวกแบบสเกลงานมากกว่าเพราะมันก็ถือว่าจะใหญ่ขึ้นมากๆเลยใช่
เออ
ใช
ไหมครับผมอยากให้แบบรอชมแบบ
่
plan เวทีอะไรอย่างเงี้ยแบบแปลนเวทีจะออกมาดีไซน์ประมาณไหนเพราะครั้งที่แล้วก็เรียกว่าสร้างออกมาได้แบบไปหาแฟนคลับแบบทั่วถึงเลยเนาะแล้วเราก็พยายามดีไซน์ออกมาให้แบบว่าได้เจอกับทุกๆคน
อืม ใช่เป็นห้าแฉกเลย
ครั้งนี้อาจจะไปแบบแปลกๆหรือเปล่าแบบแปลกแตกต่างยังไงแต่ว่าทั่วถึงแน่ๆตรงนี้แบบยังไงซิเออ
ครับผม อ่า อาจจะเป็นสนามบอล คือแฟนคลับนั่งแบบรอบๆเรา
อ๋อจัด Impact ก็จริงนะแต่ว่าเราแสดงกันที่สนามบอล
เออโอเค
ใช่เป็นสนามบอล
เยอะแต่แต่ก่อนจะไปคอนเนอะอะคอนอาจจะพูดได้ไม่เยอะแต่ว่า
หรือเปล่า
ครับผม
fansign เนี่ยโดยปกติแล้วเวลา fansign มันจะต้องมีคนคิดมุกมาแบบ
อ่า อ่าอันนี้ถามถูกประเด็นเลย
อ่า พร้อมพร้อมมาอะยังไงซิพร้อม
พร้อมรับไหม
คือจริงๆผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะเป็นคนให้เกรดตลอดเลยนะว่าแบบว่ามุกที่เขามาเล่นกับผมเนี่ยผ่านหรือเปล่า
รับ
เต็มเต็มสิบเนี่ยผมให้เท่าไหร่
มีเกรดด้วย
คือเป็น mentor mentor
มีเกรดด้วย คือแต่ละคนเนี่ยเราก็จะมีเวลาประมาณหนึ่งในการแบบคุยกับเขาอะไรเงี้ยผมจัดทุกคนเลย
โอ้โห จัดผ่าน
ใช้คำว่า judge เลย
สีหน้าหรือว่าผ่านรอยยิ้ม
คือจริงๆเราดีใจมากที่เขามาแล้วเราเราฟังแล้วนี่มาแล้วตุ้ยพี่มีมุกมาฝากนี่ผมเปลี่ยนท่านั่งเลย
อ่าเออ
นี่
ผมมาเลยผมเป็นโค้ชโจอี้เดอะไวท์เลยตอนนั้นอะ
โอ้โห
ผมรอกดแบบบางคนก็แบบเฉียบก็เฉียบเลยบางคนไม่เฉียบผมก็ให้กลับมาเล่นใหม่ในครั้งหน้า
อ๋
นี่
ยังไม่ผ่าน
อ
แฟนๆรีบกลับไปนี่ list แล้วนะพอฟังสั่งนี่โอ้โหนี่
ก็
ตอนแรกจะหูหมาแล้วไม่หูหมาเลยมุกไม่ตลก
<laughs> ตอนเนี้ย
ต้องไปทำการบ้านแล้ว
ซ้อมแล้วต้องกลับไปซ้อมอาจจะต้องมีการแบบว่าติวดีๆแต่ว่า
ต้องกลับไปซ้อม ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่แฟนคลับของพวกเรานะครับคือ ได้มีโอกาสนั่งแล้วนะมองหน้าปุ๊บชวนพี่คุยหน่อยว้าย
โดยเฉพาะเราสองคนอะโดนบ่อย
เออแหละ
คิดมุกให้พี่หน่อยว้าย
แล้วแบบอะไร
เออ
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่สุนทรภู่เฮ้ย
เออแล้วคิดได้ไหมก็ได้นะส่วนใหญ่
อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทำอยู่ดีครับผมเพราะว่าเราไม่เคยหวั่นกับ
ได้ เออเราก็ตามใจแฟนคลับอยู่
เหตุการณ์ข้างหน้าแล้ว
ใช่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 
แล้วคิดว่าเราจะรับมือกับที่เขาจะมาหยอดมาจีบมานู่นมานี่เราทันเขาไหม
ใช่
อืมจื้อพร้อมกันเลย <laughs> ผมใจแข็งอยู่แล้ว
ก็ต้องลองดูครับใช่เพราะเราแบบค่อนข้างจะมีกำแพงหัวใจครับผม
ใจแข็งเหมือนหิน
เออ
หินอะไร
หินหยดลงน้ำ
ไอ้น้ำอยู่ตรงหินครับผม
อ่าครับผม
เอออุ้ยอย่างนี้แฟนๆต้องกลับไปทำกันบ้านกันเยอะแล้วล่ะ
โอ้ต้องทำกันบ้านเลย
ถึงจะแบบว่าทลายกำแพงนี้ได้
ผมว่าต้องแบบฝึกหน้ากระจก
ไม่แต่ความความ ความเป็นจริงคือทุกคนจะเตรียมอะไรมาพวกเราก็พร้อมรับอยู่แล้วครับผมอาจจะสมมติบางคนอาจจะแบบว่าไม่มีอะไรเลยขอแค่หัวใจอย่างเงี้ยก็แบบก็ได้
น่ารัก
ก็ได้
อยู่แล้วโชว์ความเป็นตัวเองเลยครับผม
แต่จริงๆเราสองคนเป็นคนละเอียดอยู่แบบหัวใจหัวใจแบบไหน
ละเอียด
อ่า
อ่ะสมมติว่าขอหัวใจหน่อยเราก็ไม่รู้เขาอาจจะอยากได้อย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
หรือว่าเป็นอย่างนี้
เออ
เราไม่รู้ไงต้องถามไง
เคยเจอใครในบางคนในชีวิตไหมครับที่แบบบางทีไม่จำเป็นต้องเครียดก็ได้แต่ชอบทำให้เครียดอย่างเงี้ย
คนข้างๆป่ะใช่ใช่
มัน
อะไรนะฮะ
ไหมเอ๊ะไม่แน่ใจคนข้างๆป่ะ
ก็ ก็เหนื่อยที่จะพูดเหมือนกันครับผม
ดอกไม้สวย
เออน่ารักดีน่ารักดี
อ่าอ่าสวยอยู่ก็สวยอยู่อ่ะซิงเกิลล่าสุด
อ่
ครับ
อื
า
ผม
มไม่น่าจะบทเจ้ากรกันขึ้นเยอะคำคล้องจองมากันเยอะเออซิงเกิล
สุดๆนะครับผม
ซิงเกิลล่าสุดค่ะ
ครับผมกับเพลงที่สิบ
อ่าเป็นยังไงบ้าง feedback ดีมาก
เพลงที่สิบเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ยอดขึ้นมาแบบน่าตกใจครับผม
เออ
แล้วก็เป็นสีใหม่ของ LYKN อันเนี้ยพูดพูดพูดทุกครั้งเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนโปรดิวเซอร์
อ่า
จาก TuiChayatorn เนี่ยเป็นไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นบอสแกง
จากจากพี่แกเนี่ยเป็น
พี่เต๋า
พี่เต๋าโยบาทีเจ
ยูบอทีเจ
ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนแบบให้การตอบรับแบบอาจจะเพราะแบบชื่อเสียงของพี่ทีเจอยู่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับพี่ทีเจเขาก็แบบอาจจะมาฟังผลงานแล้วอาจมาเจอเราครั้งแรกก็ด้วย
ครับผม
ด้วยก็ได้ผ่านเพลงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกไง
ก็ดีใจคือบางคนแบบมาฟังเพลงเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันมีความฮิปฮอปอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสนุกอะไรเงี้ยคือ LYKN ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราเป็นวงที่ค่อนข้างสนุกสนานกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เหมือนเพลงนี้มันก็เหมือนดึง character ตรงนั้นออกมาใช้อะไรเงี้ยผมว่าก็สนุกดีรวมถึง เอ็ม วี ด้วยแบบผมว่า เอ็ม วี ก็น่ารักดีใช่ไหม
เออก็ก็เออ
แบบว่าเป็นแบบนักมวยคุณก็เป็นอซิเมะใช่
ใช่ผมเป็นกรรมการ
อ่าเป็นกรรมการ
กรรมการหล่อต่อเล็บเจล
นี่ครับผม
เออ โชว์สิ
<laughs>
นี่ครับผม
เออ อ่ะเออช่วงนี้หลายๆคนชมว่าแบบว่าพี่ตุ้ยหล่อขึ้นเรื่อยๆเออยังไงสิเรา
หุย คือเราก็
รับไหมรับไหมรับ
น้อมรับน้อมรับ
เรารับอยู่แล้ว
ไหมคำเนี้ย อุ้ยผมเล่าผมเล่าวันนี้ได้ไหมเล่าได้ปะที่ญี่ปุ่นเล่าได้ไหม
เราเราได้เราได้แล้วแต่โจ๊กโจ๊กสนุกสนุก
ล่าสุด ล่าสุดไปคอนที่ญี่ปุ่นมาของ จี เอ็ม ที วี โดยที่พวกเราเนี่ย
หรือคิดใหม่ดีวะ
มีช่างห้าเอยเรามีเรามีเอ่อวงวงมีสมาชิกห้าคนแต่ว่ามีช่างเนี่ยคู่เดียว
ใช่
เออ
ซึ่งมันก็ต้องมีการ manage เวลาในเรื่องของเวลาว่าเราจะต้องแต่งหน้ายังไงเรียงลำดับยังไง
เออ
โดยเด็กเนี่ยก็มีการ discuss กันว่าใครแต่งหน้าก่อนอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเลโก้เพราะเลโก้แต่งหน้านานอะไรเงี้ยบางคนเขาจะแบบแต่งนิดแต่งหน่อยบางคนจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเหลือสองคนสุดท้ายให้ทายว่าใคร
อ่ะ แน่นอนที่สุด
มีตุ้ยหนึ่ง
เออ
สองเลยคือวิลเลียมอ่า
อ่า
สองคนนี้มีการหันมาเฮ้ยใครจะแต่งก่อนพี่ตุ้ยพูดเลยเฮ้ยวิลเลียมแต่งก่อนเลยก็ได้พี่หล่อง่าย
นี่มาคือต้องบอกก่อนคือธรรมดาผมอ่ะเป็นคนแต่งหน้าคนแรกตลอดเลย
เรา ใช่
ในวงแบบไม่ว่าแบบจะส่วนใหญ่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมแต่งคนแรก
น่ะ
อ่า
อะไรเงี้ยแล้วมันเสร็จเลยแล้วมันเหงาหรือว่าผมแต่งหน้าถ้าผมเสร็จแล้วผมก็ต้องนั่งรอเพื่อนๆอะไรเงี้ยแบบไม่มีใครเล่นกับผมเลยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ใช่วันนั้นก็เลยแบบ
ขอโทษขอโทษ
อยากอยากแต่งคนสุดท้ายบ้างอะไรเงี้ย
อยากแต่งคนสุดท้ายแต่คุณให้เหตุผลว่า
เราก็เลยแบบคือเราก็เลยไม่รู้เราจะพูดไงดีให้วิลเลียมมันไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอาตรงนี้มา
อ่า
มันก็เลยแบบเออแล้วแต่ละกันนะครับ
นี่คือเคล็ดเคล็ดลับความหล่อที่หล่อขึ้น่เออน้อมรับน้อมรับนะ
ใช โอ้รับอยู่แล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้าง
คำชมมารับหน่อย
ค่อนข้างเต็มใจนะครับผมใช่ก็
โอเค
ชมได้อีกชมได้อีก
ชมได้อีกเรื่อยๆเลยรวมถึงชมทุกคนด้วยเพราะอย่างเลโก้นี่ก็โอ้โห
นี่อะไรก็จะ
หล่อขึ้นเยอะ <laughs> นะครับ
ครับผมได้ได้หมดเลยฮะอยากหล่อได้หล่อได้เลย
ครับ เอ อ
หลายหลายคนก็ชมว่าคือเลโก้ก็มีความเป็นตัวเองมีความแบบชายมากขึ้นมีความสวยน่ารักมาก
มีความชาย
มีความเป็นผู้ชาย
ขึ้นเออยังไง
ครับผมก็รู้สึกว่า
ไม่ใช่
ผู้ชายลูกชายใช่
ใช่ค่ะ ใช่
ผมว่ายิ่งโตขึ้นมากกว่าพอพอด้วยความความโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเลยแบบว่า
เออสำเนียงที่อาจจะไม่ค่อยดี
เออมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใช้คำว่าอะไรออร่าเหรอ
ออร่า
ออร่า
ออร่าหรืออาจจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆเสริมมาเสริมเข้าไปอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบว่าช่วยทำในเสริมความมั่นใจไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
เอ อใช่ไหม โดนแดดก็ไม่เป็นไรเลยผิวไม่หมองคล้ำ
<laughs> ถูกต้องเพราะว่าเรากินกันแดดเข้าไปนะครับผมหรือว่า
ครับผม
ก็เอออ่า
ดรเอลิสันครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะ
อ่าฮะก็ถือว่าคือแบบว่าหลายๆคนก็แบบว่าแอบชอบปลื้มลุคนี้ของเรา
อุ้ยเขาแอบชอบคุณอะ
ครับชอบได้เลยไม่ต้องแอบนะฮะ
อ๋อ
อย่าแอบให้มากนะครับผม
เลิกแอบ
เลิกแอบ
ไม่ต้องแอบแล้วนะฮะ
เออเลิกแอบกันไป
คือรู้สึกว่าช่วงหลังๆมาผมสนุกกับการค้นหาตัวเองมากกว่าครับผมเลยแบบมีอะไรที่หลากหลายแล้วก็รู้สึกว่าชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อ่าแต่ก็ยิ่งทำให้พี่ๆในวงห่วงไหมว่าขึ้นชื่อกันเรื่องนี้เห็นหลายๆคนจะพูดถึง
เออเนี่ย ไหนลองหน่อยแล้วกันไหนๆก็มีสื่อละ
อืม
นานๆสื่อจะได้สัมภาษณ์เรา
เออ
ก็เห็นเห็นมาหลายหลายสัมภาษณ์เลยว่าแบบ พี่คนนี้ห่วงอย่างงู้นห่วงคนอย่างนี้
เออไหม
ไม่จริงครับผมไม่ได้ห่วงอะคุณคุณยังไง
ผมพี่คนกลางผมเป็นกลางอยู่แล้ว
เออห่วงไหมห่วงไหม
แปลว่าห่วงไม่ห่วง
เออ
ก็ห่วงถ้าคนส่วนใหญ่ห่วงก็ห่วงด้วย
อ่าอ๋อตาม
ใช่
สรุปว่าห่วง
เทรนเหรอ
ตามเทรนตามเทรน
ตามเทรน
สรุปว่าห่วง
คือคือจริงๆสมมติในรถไฟเลโก้เป็นเป็นปูนปูนใช่ไหม
เป็นปูนปูน
ผมเนี่ยก็จะเป็นผู้โดยสารแถวสาม คือไม่ได้หลังสุดนะเราพยายามไปอยู่เราก็ตามรถไฟตามเทรนไป สมมติว่าเฮ้ยพี่นัทห่วงและห่วงด้วยเลย
เออ
ใช่
เป็นบ้าเลยวะ
อ่ะ เออ
ไม่ใครพูดอ่ะ
คำพูดมากมาย
ความหมายคือ
ความหมายคือห่วง
ความหมายคือห่วง
เออ
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องไปถามคนอื่นดูด้วย
ไม่แต่ผมก็ต้องพูดในมุมของผมด้วยว่าความเป็นจริงเนี่ยคือไม่ใช่แค่พี่ๆนะครับที่ห่วงผมผมเองก็ห่วงพี่ๆเหมือนกันคือพวกเราเนี่ยเป็นห่วงกันรักกันมากๆเลยเราถึงรักกันได้ขนาดนี้เนาะ
อ่า
แต่เขาดูห่วงเราไงแบบว่าไม่ใช่แค่ห่วงแล้วเขาดูห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ก็อย่างที่บอกครับได้ผลิตภัณฑ์ดีๆออร่ามันเลยมาครับผม
เขาก็วนเก่งอยู่นะเออเก่งอยู่
ใช่แล้วก็แล้วก็ชอบแบบ คือเลโก้เป็นสัตว์สังคมแหละ
เออ
เออเราก็ชอบไปหาคนนู้นคนนี้อยู่เรื่อยๆครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะทางด้านเคมีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีเพื่อนเยอะๆเราอยากมีคนรู้จักเยอะๆเงี้ยครับผมเราอยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนในวงการเยอะๆอะไรเงี้ยครับผมอย่างอย่างพี่ๆใน T-Pop เนี่ยคือวงการเดียวกันน่ะก็อยากจะสนิทด้วยอะไรเงี้ยอยากไปงานแล้วแบบเจอหน้าแล้วแบบสามารถทักทายกันได้
สนุกสนานอ่ะแล้วอ่ะแล้วล่าสุดคินเลโก้นี่คืออะไรอ่ะ
ครับผม อะไรนะฮะ
คินเลโก้นี่คืออะไร
คือต้องบอกก่อนว่าเลโก้กับพี่คินน่ะรู้จักกันมาแล้วกันมานาน
อ๋อยคินเหรอ
ใช่คิน
อ๋อ
นึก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 
คินเลโก้ตอนแรกนึกว่าเนี่ยคุณเลโก้อ๋อคิน
คิน
เออ
คิน
คือเลโก้รู้จักพี่คินอยู่แล้วครับผมแล้วก็ตกใจมากเลยตอนที่โปสเตอร์อะเขาบอกว่า Welcome to จี เอ็ม เอ็ม ที วีแล้วก็
อ่ะ
ตกใจเหมือนกัน คือตอนแรกมันมันจะขึ้น
ฮะ
noti มาข้างบนใช่ไหมผมก็เห็นคือเราเห็นแวบแรกเราสไลด์ปัดไปก่อนเฮ้ยถ้าโพสมันใช่เลยมันคุ้นมาก
ใช่ ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจดหมายฟ้าอะไรหรือเปล่าเห็นแจ้งเตือนกดเข้าไปเอ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
Welcome ใช่ใช่ไหมอย่างเงี้ยเลย
อ่า
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมไม่ผีโกนใช่ไหม
<laughs> มากผิดคงอ่ะเราก็เลยแบบ
เรียบร้อย
เลยแบบเฮ้ย congratulation ล่าสุดก็แบบมีมีงานแบบไลฟ์ของทางค่ายเนี่ยก็แบบไปให้กำลังใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่า ก็ดีใจที่แบบเอ้ยมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้เพราะเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วหวังอาจจะได้มีโอกาสร่วมงานร่วมกัน
อ่า
อ่า
เอาแล้วเอาแล
หรือเปล่า
้ วเอาแล้ว
หรือเปล่าเนาะพี่ตุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันผมเป็นกลางอยู่แล้ว
เออ หลายๆคนก็ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่เนาะ
ครับผม
เนาะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวฝากดีกว่าค่ะว่า
อ่ะ
ทั้งแบบว่าเราทั้งคู่เนาะแล้วก็ LYKN ด้วย
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับอ่ะอย่างน้องเลโก้ก็มีซีรีส์ที่ถ่ายจบไปหรือยัง
ถ่ายจบไปแล้วครับผมเรียกได้ว่า
รอวัน on ใช่ไหม
จบจบเนี่ยไม่ได้แค่เรื่องของเลโก้แทบจะจบทั้ง
โอ้
เรื่องแล้วด้วยก็
อ่าไหนพูดถึงหน่อยพูดถึงหน่อย
ได้ดูเมื่อไหร่แล้วนะได้ดูเมื่อไหร่แล้วนะ
แปลว่าถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าใกล้แล้วถ้าพูดอย่างนี้แปลว่า
อ่า
coming soon ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่ารอเลยถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าตั้งตา
อ่า อ่าตั้งตานี่คือ
นี่เนี่ยขอขอใช้คำพูดของ
สุดยอด
mentor มาริยา
อ่ะ
จับตาดูค่ะ
นี่ ทัดโยเฟสอ่ะ
เฮ้ยทับ your eye
อ๋อโทษโทษ ฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่ช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตุ้ยจะไปสอบ ไอเอล นะเป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช่ใช่ สอบไอเฟลฮะ
ไอ้
ครับผม
ฝากนอกเหนือจากนั้นล่ะอย่างของพี่ตุ้ยก็มีเรื่องอะไรตุ้ยเห่าเครื่องอะไรนะ
หมาเห่าเครื่องบิน
หมาเห่าเครื่องบิน
คุณอยู่กับนัดเด่นเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย
ขอโทษพวกเราเป็นหมาป่าไง
นะครับผม อ่าเนี่ยแฟนข่าวเขาจะงงเป็นดามงดราม่าไม่ใช่เป็นหมาป่า
ไม่ใช่ รักกันครับผม
รักกันรักกัน
ไหนฝากหน่อยยังไงเปิดไปหรือยังกล้อง
คือรอแบบเขาเรียกว่าใกล้แล้ว
เช็ดความสะอาดทำความสะอาดอยู่
สุดๆแล้วคือเครื่องบินนี่คือรอบินแล้วอะ
เฮ้ย รอ
ขัดเครื่องบินแล้วตอนเนี้ย
รอขึ้นไปแล้วคุณเป็นปูนปูนอะไรนะเครื่องบิน
ผมเป็นหมาอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไม่ใช่
นั่นแหละเอาเป็นว่ากำลังอยู่ใน process ที่แบบใกล้แล้วอะไรอย่างงี้รวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยก็อยากฝากติดตามนะครับหมาเห่าเครื่องบินนะ
ครับผม อ่าแล้วก็มาถึงผลงานของ LYKN นะครับก็ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ายังเหลืออีกกี่เพลงนะในอัลบั้มก็อยากให้ทุกคนนะครับคอยติดตามนะครับ
อ่า
LYKN Dusk and Dawn นะครับผมก็ใครที่ได้มา fansign ก็เจอกันนะครับในงาน fansign แล้วก็รวมถึง
ครับผม
คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ LYKN คอนเสิร์ต
LYKN คอนเสิร์ตสอง
<laughs> หรือว่า LYKN คอนเสิร์ตสองนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนคอยติดตามนะครับเผื่อว่าจะมีข่าวดีโผล่ขึ้นมาจากการติดตามของทุกคนจากการ
อ่า
support ของทุกคน
โอ้โหครับผมก็ช่องทางติดตามนะครับ LYKN Official ทุกโซเชียลมีเดียเลยไม่ว่าจะเป็น โอ ซิมิ เอช กา ต่างๆนะครับก็
อะไรอ่ะ
อะไรนะครับไม่ไม่เขาเผื่อเขาจะได้เข้าใจกันไง
ไม่เข้าใจ
ทุกไม่เราพูดรวมๆแบบมีแอปมีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
เออ
นะครับผม
ถ้าเป็น B อาจจะไม่ว่าเลยแต่นี้มันเป็น U
เออก็ ไหวอยู่นะพวกเราเนี่ย
ครับผมก็ฝากด้วยครับ LYKN Official แล้วก็ผลงานทุกอย่างเลยนะครับ
ครับฝาก LYKN แล้วก็ฝากเลโก้แล้วก็ฝากพี่ตุ้ยด้วยนะครับ
เออขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ อ่ะขอถ่ายรูป